Quiet for so long. I found peace in your violence. I've been quiet for so long. I've been quiet for so long. I found peace in
สวัสดีครับผมพบกับ Mr. ManChannel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเครื่อง R53 Mini John Cooper Works นะครับผม ก็คือเป็นเครื่อง Complete นะครับ เหมือนกับว่าแบบใส่ชุดคิดอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาผมไปบิดมานะ แล้วก็ได้เป็นออกมาจากรถเป็นรถศูนย์ของญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็ นำเข้ามา Invoice นะครับ ตอนนี้ก็รอใบ Invoice อยู่เนาะ โอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็ ทำการล้างนะฮะ นี่ ล้าง เพื่อจะพ่นสีนะครับ เพื่อจะบิ้วนะครับ เนี่ยทำการล้างก่อนนะครับ ก็เช็ค ฝักบัวดูอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับผม แต่ว่า ดูที่ พอดีเปิดฝาวาล์วมาแล้วเมื่อกี้เพิ่งจะปิดมานะฮะ แป๊บนึงนะครับ คนเดียวมันเปิดยากเกิน อ่ะโอเคเปิดอีกรอบนึงแล้วกัน นะฮะ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นี่ไม่ค่อยมีอะไร นะ ก็จากที่ดูนะครับ มีรอย เฟือง มีน็อตที่รอยน็อตตรงนี้นะครับ อาจจะ เปลี่ยนตัว โซ่ timing มาแล้วนะครับ แต่ว่า เราก็ ไม่มั่นใจนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับจะทำการเปลี่ยนใหม่นะฮะ แล้วก็ จะเปลี่ยนน็อตด้วยนะครับ จะเปลี่ยนน็อตตรงนี้นะครับ น็อตตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนน็อตนะครับ แล้วก็พวกเซนเซอร์นี้ก็เปลี่ยน แล้วก็ตัว ประคองตัวดันโซ่นะครับ ตัวดันโซ่ก็จะเปลี่ยนนะครับพอดีก็ เปิดให้มันน้ำมันมันไหลเนี่ยให้น้ำมันมันไหลก่อนนะครับพอดีล้างแล้วก็ เช็คว่าน้ำเข้าไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ไม่มีน้ำเข้าไม่มีอะไรก็โอเคนะครับ ก็โดยหลักๆเครื่องก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับผมก็ต่างกันที่ supercharge นะครับ แล้วก็ที่ฝา ตรงเนี้ยเขาว่ามันต่างกันนะ ก็เราก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ยังไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรเรายังไม่เคยถอดฝาที่เป็นรถธรรมดามานะอาจจะอยู่ตรงที่ port ไม่ก็ตรงหัว ลูกสูบเนาะ แต่คือ สปริง สปริงกับ วาล์วเนี่ยไซส์เดียวกันนะครับเพราะว่าเช็คเลข part แล้วก็คือเพราะว่าผมมีเลข part ของ GP นะ ก็เลยเอาเลข part GP เนี่ยไปเช็คดูนะครับ สรุปก็คือ ฝาเนี่ยคนละรหัสกันนะครับแต่ว่า พวกทุกอย่าง cam พวกอะไรพวกนี้รหัสเดียวกันหมดเลยลูกรหัสเดียวกันก้านรหัสเดียวกัน ข้อเหวี่ยงรหัสเดียวกันนะครับข้อเหวี่ยงรหัสเดียวกันนะ ก็ ทุกอย่างก็น่าจะเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ฝานั่นเองที่ทำให้มันได้ฝากับ supercharge ที่มันทำให้แรงได้ถึง210ตัวนะครับผม ถ้าเดิมๆมัน100ถ้า S มันเป็น100ประมาณ163ถึง179โดยประมาณนะครับผมแล้วแต่ประเทศนะแล้วแต่ประเทศด้วย บางประเทศก็อาจจะล็อกไว้นิดนึงนะครับ ก็ ถ้าตัว S ก็จะ แรงน้อยหน่อยนะครับผม แต่เห็นที่ทางเมืองนอกเขาเล่นทางอังกฤษเล่นเขาก็ เครื่อง S นะแล้วก็ ใส่ลูกรอกซิ่งนะครับแค่นั้นเองเขาก็จูนกันวิ่งกัน210ม้าก็เนี่ยดูคุกโอ้โหเนี่ยล้างดำนะฮะไม่ต้องตกใจนะครับว่าอะไรติดนะฮะ คือล้างเครื่องเสร็จนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เคลียร์นะฮะก็ทำการ ล้างทำการอะไรนะครับผมนี่ก็เดี๋ยว จะไปทำการอันนี้ล้างคร่าวๆแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปยิงทรายอีกรอบนึงนะครับผมไปยิงทรายอีกรอบนึงก็ปิดยิงทรายก็เดี๋ยวไปตัดปะเก็นเอ้ยไม่ใช่ ไปตัดเหล็กนะครับกันน้ำเข้า นี่ครับ อันนี้เราแบบตัดเลเซอร์6 มิลมาเลยนะ แล้วก็เอาเครื่อง milling ที่โรงงานปาด ให้เรียบด้วยนะปาดให้เรียบด้วยเพื่อความชัวร์นะครับผม แต่คือเราก็ใช้ เจ้านี้อยู่แล้ว ที่เขาใช้กันอะไรนะดินน้ำมันนะครับดินน้ำมันในการแปะ ให้รอบนะครับแล้วก็ขันนะครับ ก็ ดินน้ำมันก็แบบบางๆเลย ก็คือวิธีนี้ ก็ตามพี่ๆเขานะครับผมตามพี่ๆเขานะครับ ตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรออะไหล่ทั้งหลายแหล่นะครับรออะไหล่แล้วก็เปลี่ยน ประเก็นเปลี่ยน O-ring นะครับประเก็นตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชุดนี้ประเก็นเนาะปั๊มน้ำมันเครื่องอันเดิมนะครับ แล้วก็ มี ประเก็นฝาครอบวาล์ว แล้วก็ เซ็นเซอร์ทั้งเครื่องนะครับเซ็นเซอร์ทั้งเครื่อง ซีลคอหน้าคอหลังคอเหวี่ยงนะครับแล้วก็ประเก็นอ่างนะครับประเก็นอ่างแล้วก็ อาจจะเปลี่ยน O-ring ฝักบัวไปด้วยเลยนะครับนั่นแหละก็แกะมาแล้วนะเผื่อมันใช้นานมันร้อนหรือมัน leak มาอะไรเงี้ยแบบมันดูดแล้วมีอากาศนะก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็ เครื่องก็ยังสะอาดอยู่นะครับเครื่องก็ยังสะอาดอยู่ถือว่า โอเคนะ นี่ ก็ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแบบ คือมันจะไม่ค่อยใสอะนะครับคือ ญี่ปุ่นเนี่ย มันการถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะราคาแพงนะ เพราะว่ามันเป็นเกาะเนาะมันแล้วก็มันต้องเอาน้ำมันเครื่องอะ ไป คือมันไม่ใช่เหมือนบ้านเราที่แบบ ไปมีโรงงานมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือการกำจัดของเขาอะของเสียมันค่อนข้างแพงอะไรเงี้ย การถ่ายน้ำมันเครื่องก็เลยแพงอะไรเงี้ย ก็รถมันก็ สมัยนั้นก็เนี่ยรถมันก็ช่วงเวลาเนี้ยพอดีที่มันจะแพงอะนะแต่ช่วงนี้ผมน่าจะว่าจะไม่น่าจะแพงแล้วนะ น่าจะไม่แพงแล้วแหละแต่ช่วงนี้นะ ก็ แต่นี้เราก็เช็คไปก่อนนะครับผมเช็คไปก่อนนะว่ามันมีอะไรเสียหายไหมก่อนที่เราจะใส่รถเนาะเพราะมันจะเสียเวลานะ มันจะเสียเวลา โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับก็ดูความ เรียบร้อยนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ปกติทุกอย่างนะครับ โอเค ก็รอดไปนะครับ ก็เดี๋ยว supercharge ก็จะทำการ ไป พ่นทรายนะครับไปพ่นทรายเลยนะครับ ก็ปิดเหมือนกันนะปิดเหมือนกันแต่ไม่ได้พ่นทรายน้ำนะเอาพ่นแห้งนะครับผม <laughs> เข็ดกับพ่นทรายน้ำ ทำ supercharge พังไปลูกหนึ่งนะครับ คือปิดแล้วแหละแต่มันคือด้วยที่เม็ดทรายมันเล็กไง มันเล็กอะ่ะแล้วเราพลาดเพราะว่าเราไม่ได้ยิงบ่อยๆนานๆเราจะยิงทีนะครับผมนะโดยมานะครับผมโอเควันนี้ก็คร่าวๆนะครับก็ ฝากไว้กับการ restore รถมังกี้เอ้ยไม่ใช่ restore รถมินิจะไปมังกี้อีกแล้วเล่นหลายอย่างนะโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่กับ Mr. ManChannel เหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ